สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวสุพิชยากิติจรัสชัยค่ะ ครูโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์และ
สวัสดีครับ ผมฉลองเกียรติคิดดีจริง
ค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะ
ครับ
ในการที่จะนำเสนอโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนานะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้โรงเรียนของเรานะคะ ก็ได้เข้าร่วมเป็นปีที่สามนะคะแล้วค่ะ
ใช่ครับ โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ของเราดำเนินกิจกรรมต่างๆ มาอย่างต่อเนื่องครับ จะมารับฟังความรู้สึกของตัวแทนติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอาภรณ์มุ่งสุข รองผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ โรงเรียนของเรานำโดยท่านผู้อำนวยการวิจิตรพิมพกัน ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา พวกเราชาวโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนจากท่านอาจารย์มีชัยวีระวัทยะและทีมงาน โรงเรียนของเราได้รับองค์ความรู้ทักษะและประสบการณ์ รวมทั้งวัสดุอุปกรณ์ งานเกษตร กิจกรรมการเรียนการสอน แล้วก็มีส่วนช่วยให้กำหนดทิศทางในการพัฒนาโรงเรียน และอย่างตรงเป้าหมายตรงประเด็น สามารถนำพานักเรียนของเราได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ลงมือปฏิบัติจริง แก้ปัญหาจริงนะคะ แล้วก็ทำให้คุณครูนักเรียน ผู้ปกครองและชุมชนของเรา มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาขอขอบคุณค่ะ
ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ของเราได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา และโครงการความมั่นคงทางอาหารสำหรับผู้สูงวัย โดยมีนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินเป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับชุมชน และชุมชนสามารถนำองค์ความรู้ในเรื่องของการเกษตรในครั้งนี้ไปพัฒนาต่อยอดให้กับครอบครัวของตนเอง และสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของตนเองและชุมชนต่อไป กับผมก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งแทนนักเรียนด้วยที่โรงเรียนร่วมพัฒนามีโครงการดีๆแบบนี้เข้ามาสนับสนุนให้กับโรงเรียนของเราในครั้งต่อๆไปครับ ขอบคุณมากครับ
ผกาทิพย์หงศรีจันทร์ ครูเกษตร ผู้ร่วมดูแลกิจกรรมโรงเรียนร่วมพัฒนา รู้สึกดีใจและขอขอบคุณที่มีโครงการและกิจกรรมดีๆ มาสู่ลูกๆ โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ ครูและบุคลากรได้รับความรู้และประสบการณ์ จากโรงเรียนมีชัยพัฒนา นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนทั้งด้านวัสดุและอุปกรณ์ต่างๆ มาดำเนินกิจกรรมด้านการเกษตร เช่น การปลูกผักในเข่ง การปลูกผักบุ้งในตะกร้า ผักไฮโดรโปนิก ผักกางมุ้ง และก็แปลงผักด้านหลังโรงเรียนนะคะ ซึ่งคุณครูก็สามารถมาถ่ายทอดความรู้ให้ลูกๆของเรา และลูกๆของเราก็สามารถไปถ่ายทอดความรู้สู่ครอบครัว สู่ชุมชน อยากให้มีโครงการดีๆ แบบนี้ต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายบุญยสิทธิ์ เพิ่มทอง ความรู้สึกที่มีต่อโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนานะครับ ส่วนตัวผมเองได้รับผิดชอบกิจกรรมการปลูกมะนาว ซึ่งจะมีคุณครูมาคอยแนะนำและช่วยกันดูแลต้นมะนาว คอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับวิธีการบำรุงรักษา ผมได้รับความรู้และประสบการณ์ที่ดีจากการทำกิจกรรมครั้งนี้ จนสามารถนำความรู้ที่มีไปต่อยอดสู่ครอบครัวได้ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวมนัสนันท์ คำพิมูล นักเรียนโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ หนูมีส่วนร่วมในโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาคือ ได้รับผิดชอบแปลงเกษตร ซึ่งได้ทำการปลูกถั่วพลูและถั่วงอกค่ะ โดยมีหน้าที่คอยไปรดน้ำและดูแลแปลงเกษตรอยู่เสมอ ซึ่งแปลงเกษตรด้านหลังโรงเรียน ก็มีน้องๆช่วยกันดูแลพืชผักของตนเอง หนูได้สังเกตเห็นถึงความตั้งใจ และสัมผัสได้ถึงความสุขที่น้องๆได้ดูแลพืชผักเป็นอย่างมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเทียนทองมีอ่องผู้ใหญ่บ้านเสม็ดหมู่ที่เจ็ดตำบลเชื้อเพลิงอำเภอปราสาทในนามของผู้นำชุมชน บ้านเสม็ดค่ะก็กราบขอบพระคุณ ที่ให้โอกาสของหมู่บ้านเสม็ดได้รับ โครงการความมั่นคงทางอาหารจาก มูลนิธิและก็โรงเรียนโสตศึกษาทำให้ตัวดิฉันเองค่ะได้รับผลดีจากกิจกรรมนี้ ในช่วงที่มีโควิดระบาดทำให้มีรายได้ จากการผลิตอาหาร ไว้ทานแล้วก็ขายให้เพื่อนบ้าน และสนับสนุนให้คนในชุมชนนะคะมี กิจกรรมให้เกิดความรักความสามัคคีดูแลเอื้อเฟื้อกันในชุมชน และมีการนำเงินรายได้จากการขายผลผลิต ไปออมเงินกับธนาคารพัฒนาชุมชน โสตศึกษาสาขาบ้านเสม็ดค่ะ สำหรับโครงการนี้ก็มีผลดีกับชุมชนมากค่ะ ค่ะก็อยากให้โครงการ ขยายเพิ่มเติมไปยังครัวเรือนที่ยังไม่ได้รับโอกาสแล้วก็ชุมชนข้างเคียงใกล้ๆเพิ่มมากขึ้นอีกค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะหลังจากที่ทุกท่านนะคะได้รับชมแล้วก็ได้รับฟังความรู้สึกนะคะของตัวแทนครูผู้บริหาร
ครับ
นักเรียนนะคะแล้วก็ชุมชนเกี่ยวกับโครงการนะคะโรงเรียนร่วมพัฒนาซึ่งตอนนี้นะคะโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ของเราก็ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ขอขอบพระคุณโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา และขอให้โครงการมีการขับเคลื่อนที่ดียิ่งๆขึ้นไป ขอขอบคุณครับ